วันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับ ArmMear นะครับผมสำหรับเกม FIFA Online สี่ นะครับ กิจกรรม Team of the Year All Best นะครับผม ยี่สิบเอ็ด ที วาย ก็มีนักเตะที่ทุกท่านเห็นไปตามนี้เลยนะฮะ แน่นอนนะครับ มีนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ หนึ่ง คนคือบรูโน่ ฟ r นันเดส เป้าหมายคือคริสเตียโนโรนัลโด ถูกสุดในนี้รู้สึกจะเป็นอ่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนใช่ไหมใช่ป่ะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนว่าผมไปดูกัน คือเรียนทุกท่านตามตรงว่าผมเพิ่งจะได้เข้ามาเล่นนะฮะ ทำคลิปช้ากว่าคนอื่น ต้องขออภัยด้วยไม่ค่อยว่างจริง สุดยอดเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมแลกเปลี่ยนก่อนเล่นสักห้าพันแล้วกัน ตั้งแต่ยุคป่าเฟอร์กี้แมนยูเปลี่ยนกุนซือไปกี่คนแล้ว มีเดวิดมอยนะครับแลนกิก มีหลุยส์ฟานเกา โชเซ่มูรินโญ่แล้วก็ล่าสุดคือโอเลกุน่าโซชานะครับ แลนกิกนี่เข้ามาคุมแบบแป๊บเดียว ตอนนี้เราก็ทำการอาสุ่มไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าเหรียญจะหมดผมลองสักห้าพัน ไม่รู้ว่า work ไหม เดี๋ยวลองดู ตอนนี้เหรียญจะหมดแล้วนะครับ ลองสักห้าพันก่อน แล้วเดี๋ยวเก็บอีกห้าพันไว้ทำทุน เห็นเขาได้ห้าหมื่นเหรอ จากการ์ด เอ็ม ซี ใช่ไหมโอเค เอาแล้วน้องบอก อ่าโอเคได้ การ์ดสุดท้ายพอดีนะครับ แพ้นักเตะยี่สิบเอ็ด เอาวะ คูณหนึ่งครับยินดีด้วยครับ คุณได้รับนะครับผม โอเคประมาณนี้ถ้าไลค์คลิปนี้ถึง ห้าพัน เอ้ยไม่ใช่ ถ้าไลค์คลิปนี้ถึงพันไลค์เดี๋ยวผมเติมอีก สี่พัน แล้วกัน ไม่ถึงก็ไม่เป็นไร เก็บไว้ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดการ์ดกันเลยดีกว่านะครับ เติมไป ห้าพัน จะได้อะไรบ้าง อันนี้ทำคลิปนะเนี่ย ตอนนี้ผมมีเงินประมาณ สี่หมื่นหกพัน กว่าล้าน บี พี นะครับ เห็นไหม คือผมค่อนข้างรวยนะ อันนี้เป็นผลพวงจากการเติมเกม เดี๋ยวเปิดตังก่อนนะครับ นี่ได้ หกพัน มาได้เห็นป่ะ เห็นป่ะ นี่คืออำนาจนะครับของเงิน เฮ้ย เฮ้ย มีไอคอนด้วยว่ะ อ๋อ สุ่ม อ่า โอเค หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ อ่า เริ่มจากใบแรกนะครับ เผื่อได้ไอคอนแบบฟุกๆ ตัวแพงๆ อะไรเงี้ย โอ้โห นี่ไม่น่าใช่แล้ว เอเดสัน อืม นะครับ โกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ โอ้โห ราคา สี่ร้อย กว่าล้านนะ เปิดอีกใบครับ ซี บี นะครับ ตอนนี้นะฮะ The Fire หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามารอดู โอ้ ผมเปิดอะไรดีเนี่ย แม่งสมองตันเลยว่ะ เปิดรัวๆเลยครับผม อันนี้ไม่ใช่แบบแรนะ ซี เอ็ม ครับ อาร์เจนตินา โอเค โกเมส แจ่มไหม เก้าร้อยล้านนะครับ โอเค เฮ้ย อังเคลิโยนี่หว่า ไหนใครจำอังเคลิโยได้บ้างครับ อังเคลิโยนี่มีวลีเด็ดนะ แมนยูบางวันก็เป็นทีม ดัดดาดบางทีก็ world class ยี่สิบเอ็ด ที โอ ที วาย นะครับ แล้วก็มีลุ้นไอคอน ซี เอ็ม ยู อาร์ นะครับ คนนี้เคยมีข่าวกับอาร์เซนอลนะครับ เกือบจะได้ตัวมาแต่สุดท้ายนี่ไปได้โทมัสปาเตนะครับ ยู อาร์ ไปครับทีละใบ โอ วี อาร์ เก้าสิบหก บวกนะครับ เอ็ม ซี บี ที อาร์ แอล เอช อย่างนี้เมสซี่แน่นอนนะ คราวงามแบบนี้ เก้าหมื่น โอเค ไป เอาอีกใบหนึ่ง สวัสดีคุณจูล่งนะครับ แอล เอช อีกแล้ว โปรตุเกส ซี เอ็ม ลุยคอต้า หมื่น เอ็ม หมื่น บี พี อ่ะมี เก้าสิบแปด นะครับ โอ วี อาร์ นะ ไปครับใบหนึ่ง เสื้อสีขาวเบอร์สิบลูนี่สวยนะครับ อืม ราคาอย่างแพงเลยครับ มาครับ จี เค ทีโบกูตัวครับ เก้าร้อยล้าน บี พี นะครับ ทีโบกูตัว ทำไมมันดูแบบว่า ราคามันกระล่องจังวะ มีสองใบครับ โอ้โห เดินครับ ขอบคุณมากครับประเทศไทย นะฮะสลิมานี่นะครับ แม่งมาเบิ้ลเลย เดี๋ยวเปิดนี้ก่อนนะครับ ยี่สิบเอ็ด ที โอ ที วาย นะครับ มีสองใบนะฮะ ทีละใบ วิ่งแล้วครับผม อื้อหือ กูว่าแล้ว อัลฟอนโซเดวิส เฮ้ย โอเค นะฮะ อัลฟอนโซเดวิสนะครับ แม่งตัวถูกสุดนะ ตัวบวย เหมือนเดอะซันนะเนี่ยสื่อเทียโล สวัสดีครับ สกายนะครับ คุณสกาย ติดตามครบเดือนนะฮะ เอามาอีกใบหนึ่งเอา เจตโต้ต้องมาแล้ว เจตโต้ถล่มวังมังกร อื้อหือ โจซัวคิมมิช สองพันล้าน <laughs> นะก็ต้องเรียนตามตรงว่า ดูเหมือนผมจะไม่ค่อยมีดวงกับกิจกรรมนี้สักเท่าไหร่นะครับ ขอโด้ครับ มา ไปเลย ใบเดียว รู้เรื่อง เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ฝรั่งเศส ซี บี ลาป๊อกนะครับ โอ้โห ป๊อกป๊อกเลยกู หนึ่งพันแปดร้อยล้าน เออ พิมพ์อะไรมาก็ได้นะฮะเชียร์ผมหน่อย เวลูนี่บวกแปดนะฮะตีบวกให้ทุกคนดูกันไปในคลิปนี้ สามหมื่นแปดพัน ล้านนะครับเวลูนี่นะฮะฉลองที่แบบว่า ผมเอาเสื้อมารีวิว เอาเสื้อมารีวิวให้ดูในไลฟ์สดหลังเกมนะครับผมผมจะรีวิวเสื้อโหไอ้เหี้ยเสื้อตัวหลักหมื่นแม่งแบบไม่แขวนมึงทุเรศมากเลยอาร์มแบบ ไม่แขวนมึงทุเรศมากไอ้เหี้ย อ่ะนี่นี่เดี๋ยวผมเอาให้ดูมันเป็นเสื้อ player นะ ใครใครเล่นตลาดบอลเสื้อบอลจะเข้าใจมันเป็นเสื้อ player มันจะเป็นรูเห็นป่ะ ทะเลาะกับแฟนเพราะมันแพงถูกต้องครับใช่ครับ มันแพง <laughs> มันเป็นเสื้อลูนี่ครับ นี่ final เห็นป่ะ อันนี้ปักแท้จากสโมสรนะ ปักแท้จากสโมสรนะ คือเสื้อ player ปกติแล้วอ่ะมันจะ อันนี้เป็นความรู้เลยนะเผื่อใครแบบสนใจจะเล่นเสื้อนะแต่ผมบอกเลยวงการเนี่ยเข้าแล้วออกไม่ได้เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ player เห็นป่ะ เออไม่เห็นว่ะนี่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  โหแบบ ทุกคนจำได้ไหมครับว่านัดเนี้ยสกอร์เท่าไหร่ผมทบทวนความจำนิดนึง ทบทวนความจำว่าเสื้อเนี้ยสกอร์เท่าไหร่ใครจำได้บ้างเฮ้ยนี่ป้ายห้อยเลยนะเว้ยทุกคน final โรม่าสองพันเก้า เฮ้ยทำไมทุกคนลืมอ่ะผมไม่เคยลืมเลยนะนัดนี้แม่งแบบเป็นเกมนัดสุดท้ายของคริสเตียโนโรนัลโดไง สองศูนย์ถูกต้องครับโดนไปสองศูนย์ไงที่เอโต้กับเมสซี่มันยิงอ่ะ ตายแล้ว มันพิมพ์อะไรกันมาเต็มเลยวะเนี่ยแปดสองอ่ะ ขอได้ไหมเนี่ยลูนี่เนี่ย นะผมขอ จี เอ็ม นะครับผมรักเวลูนี่มากนี่คือนักเตะทำให้ผมเชียร์แมนยู นักเตะอันดับหนึ่งในดวงใจนะครับ ปี จี อาร์ บวกแปดอยากใช้มากๆแต่เอ้ยติดเอาชิบหายแล้วเฮ้ยไม่น่าอ่านเลยกู เวลูนี่นะครับผมจะทำการชนไปเรื่อยๆนะจนกว่าผมจะพอใจ มาทุกคนช่วยกันกดไลค์มารัวๆครับวินาทีนี้ครับวินาทีประวัติศาสตร์เวลูนี่ เสียหมูครับสุกรโลกัน หมูพริ้ว ขอพลังแห่งเจสซี่อ่าเจสซี่จงสถิตกับเวลูนี่นะครับขึ้นลูกมา นี่ครับลูนี่สวัสดีครับทำใจโอ้โหชื่อนี่แบบ ไม่ค่อยเป็นมงคลกับพี่เลย <laughs> อันนี้หยอกเล่น มาเลยครับเวลูนี่ อืมมึงมีคนขายเยอะด้วยเดี๋ยวกูตีแม่งเลยมาครับผมจะทำการตีสกอตแม็กโทมิเนเตอร์นะครับเอาเครื่องสังเวยเป็นรูนี่นี่แหละมาทุกคนช่วยกันกดไลค์มาไม่รู้ว่าคลิปนี้แม่งมาเปิดการหรือมาตีบวกแม่งไม่น่าใช่สูตรเบตจอแล้วแม่งเอ้ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นสูตรที่แบบผม adapt แล้วกันวะเอามาเป็นของตัวเองกลัวไม่ติดแล้วตอนเนี้ยนี่เอาสว่างเขาเรียกว่าเป็นสูตรฟิวชั่นโอ้โหแม่งแสบตาที่หายเลยคุณดูบอกตาแทบบอดอันนี้เป็นสูตรมิสเตอร์ ArmMear แล้วกันนะฮะไม่ใช่สูตรมิสเตอร์จอและสูตรมิสเตอร์ ArmMear ชนสามสิบโขชนสามสิบเก้าทีหยอกเล่นหยอกเล่นตีแม่งเลยแล้วกันว่าบวกเก้าเนี่ยก็มาดิครับตูมกูว่าแล้วเฮ้ยเรียนทุกท่านตามตรงนะแม่งแสบตาที่หายเลยว่ะ